อยู่หรือเปล่า
หรือเปล่า ทำไมเงียบเข้ารูไหนเนี่ย เข้ารูไหนคะ
หารูไม่เจอ
โอ้ตายปีนเหรอคะโอ้ยรั้วเสร็จแล้วเหรอไฮโซมากเลย
อืมสำเร็จแล้ว โอ้
โอ้ยชน
ไปรษณีย์หลุด
เหรอ มาเลย
ไปส้มค่ะบ้าน
สวัสดีโอ้โหมีประตูเสร็จแล้วเหรอ
อุ้ยร้อน
สวยนั่นคือตอนนี้เล่นๆเก๋ๆมาล่ำลาครับมามาพังเลยโอ้โหหมดไปกี่ล้านคุณแม่ขา ปลาส้ม
ตรงนี้ก็ประตูอันนี้ก็นะคะ เป็นเป็นประตูที่พิเศษมากๆก็หมดไปสี่ล้านนะคะ
เหรอ เหรอ ว้าย
รั้วนี้ก็ห้าล้านนี่แหละค่ะ
นี่ อีกร้านหนึ่ง
นี่ร้านนึงเป็นห้าล้าน
ก็ จะกลับกรุงเทพแล้วตอนแรกโอ้โหจะไปส่งที่ airport บอกไม่ต้องมีคนมาส่งเยอะมานี่เราก็แหมเราไม่เป็นไรเพราะแต่ละคนก็จะมีธุระปะปัง
แล้วป้าถอนใครไปส่งพี่อุ๊บกับ
มี ป้าถอนแล้วก็น้องพลอยมีคนส่งไม่ต้องห่วง
น้องคอย
อ๋อพี่คอย
อืมไม่ต้องห่วงก็มาล้ำลา <laughs> อยากจะมาอีกจะอยู่หลายวันกินเยอะนะเมื่อคืนนอนกับป้าถอนกลัวมาก
เยอะเท่าไหร่
ฉันบอกว่าถ้าเกิดป้าถอนทำอะไรฉันฉันจะกั้นใจตาย <laughs> นอนกันแบบแล้วตอนคืนลุกมาฉี่ตีหนึ่งตีสองสามกลัวผีมากไม่กล้าปลุกป้าถอนก็ลงมากลัวตรงขึ้นบันไดฉันกลัวผีจะล้วงขาไปด้วยนะ
ถ้าพี่อุ๊บมานอนบ้านหนูต้องให้ป้าถอนมานอนด้วย
<laughs> ก็
หนูตื่นสาย
เมื่อเช้าตื่นตีสี่ทำกับข้าวกันตีสี่ครึ่งทำไข่ลูกเขยใส่บาตรกันกับป้าถอนสองคนเข้าครัวกัน
ลูกเขยป้าถอนเหรอ
ไม่ไข่ลูกเขยอร่อยด้วยหน้าตาน่ากินด้วยก็จะกลับแล้วอะทำไงอะ นะ
ก็อยากไปส่งไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าภารกิจกันเยอะเดี๋ยวพี่ก็จะต้องไปเตางอย
ป้าถอนไปไปติดต่อพี่คอยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วก็เมื่อเช้า
เรามา
อ๋อ
เรามาแต่เมื่อคืน
แกไปขึ้นมะขามแกไปขึ้นมะขามให้เยอะแยะเลยเดี๋ยวเคอรี่ไปให้ตัวเองแล้วก็เดี๋ยวไป อะไรนะป้าอะไรจะเลี้ยงข้าวก่อนถึง
ไป
โอ้โห
airport อะ
สนามบิน
เอฟ ซี เยอะ
เออน่ะเยอะแยะเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าต้องมากินนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ขายดีๆขายร่ำขายรวย
ถ้าวันหน้ามานอนบ้านหนูต้องให้ป้าถอนมาด้วยนะ
รอกลัว ไม่เป็นไร ก็อ่าเมื่อคืนก็คุยกับน้าแต่นะเรา
อ๋อ
อยู่ในระหว่างที่จะคุยก็บอกน้าแต่คืนนี้พี่ไม่มีที่นอน
อืม
จะไปนอนด้วยเหรอน้าแต่จะดีเหรอ ถ้าน้าแต่ให้ไปพี่ก็จะไปคุณคุณยายคุณคุณยายสมควรหัวเราะใหญ่เลยเจอแกก็แซวแกแล้วแฟนคลับก็เชียร์เป็นเป็นคู่จิ้นอยากไปนอนค่ะนะแต่ก็กลัวเพราะว่าดิฉันเก็บความสาวไว้หกสิบสามปีจะมาสูญเสีย
กลัวน้าแตหรือกลัวผี
จะมาสูญเสียที่เถียงนาน้าแต่มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมมันไม่งามค่ะใช่ไหมต้องงามอืย่างมีคุณค่าใช่ไหมป้าถอน
อ ม
ค่ะ
แฟนคลับมันก็จิ้นกันมืดเหรอแฟนคลับก็ก็จิ้นกันอุ้ยตัวนั้นสวยอะเห็นเมื่อวานจะดิ้งไล่ปั้มกัน
เออ วิ่งออกทางหวาน
โอ๊ยไอ้นั่นเหรอเหรอ
ทำรั้วเสร็จแล้วเพิ่งเพิ่งปล่อยมันออกมาวิ่ง
เหรอดีดีแล้ว
ปกติหนูจะขังไว้
เหรอดีแล้วจะได้เจอนุชเจอรี่แล้วเข้าเข้ากันได้ไหมเข้ากันได้ไหม
ได้ได้
ครับครับ
ปลาส้มมันจะรำคาญน้องน้องนี่ก็ขี้เล่นเกิน
ก็ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาบ่อยๆก็รู้สึกว่าเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าจะมาจัดอะไรที่มันเกี่ยวกับการกุศลเกี่ยวกับสิ่งดีๆมอบให้กับชาวกกอกนะฮะเพราะว่า
ดีค่ะ
คนที่ดีอย่างที่บอกว่ามิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีพันธมิตรที่ดียังมีนี่ไงครับคุณแม่สาวิตรีกับคุณพ่ออนามัยแล้วก็ป้าถอนลุงม็อกนะครับ
เพื่อนๆกอกๆอีกหลายคนเลย
ครับก็ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ดีกับพี่อุ๊บก็มีส่วน
ค่ะ
ค่ะ
น้อยที่ไม่ดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่บอกใบนะคะให้คิดเองส่วนน้อยน้อยมากน้อยนิดๆเลยก็
ส่วนน้อยนะ ส่วนน้อย คนส่วนน้อย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะ เอฟ ซี ทุกคนก็ดีใจนะที่ทุกมานี่แล้วมาหาคือมุ่งเลย คุณพ่อคุณแม่ป้าถอนอ่าตะม็อกแล้วก็ไหว้คุณยายสมควรเพราะว่าแล้วผู้ใหญ่ยายอุ่นยายนุ่นยายนี่เราเจอเราก็ต้องไหว้เพราะว่า เราเป็นเด็กเราเข้าเมืองตาหลิ่วเราก็หลิ่วตาตาม
ค่ะ
เอ๊ะที่มาฟังโอวาทพระเทศเหรอคะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออแต่ช่วงนี้เป็นไงมีคนจะไปเล่นเกมที่ไหนชุดขึ้นเครื่องสวยไหม
สวยพี่
สวย
เออเนี่ย
แสบตาครับ
เหรอเออไปเครื่องบินก็เด่นเลยไปเครื่องบินก็เด่นอ่ะเดี๋ยวโชว์หน่อย
มันระยิบระยับ
มันผ่านเครื่องได้เหรอพี่
ได้ เออคุณแม่กลับจ้ะเออตายแล้วก็น่ารักดีใจว่าจะไปส่งปกติบอกคุณแม่เขา
สวย
เป็นอะไรที่แบบโอเคเพราะ
ก็ว่าจะรีบรีบแพ็คของให้เสร็จแล้วไปส่งคิดว่าขึ้นเครื่องห้าโมงเย็นนะคะ
ไม่ไปอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แล้วเป็นไงลูกค้าโอเคไหมต่างเยอะไหม
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
ครับเดี๋ยวเป็นเทพจะไปห่มเพราะว่าสวยมากเมื่อคืนก็ไลฟ์สดเมื่อคืนฟาดแหลกเลย
ไปฟาดใครเอาอีกอะ
<laughs> เกือบ
เข้าเข้ามา
ก็ไม่รู้สินะ
อ๋อมีคนเข้ามาให้ฟาด
เหนื่อยมาก
อืม ฟังไม่ทันเลย
เข้ามาบ้านเราก็ตีตูดไปเลยพี่
โอ้ โอ้ก็ไม่เข้าใจอ่ะเนาะ
ไม่เลียวฟาดไปเลย
เออก็โดนไม่เลียวแล้วเมื่อคืน
ก็ยังมีเข้ามาด่า ติ่งอะไรทั้งหลายทั้งหาติ่งโรคจิตวิปริตยิ่งกว่าฉันนะ
อย่างอย่างคนแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาชอบเราหรือไม่ชอบนะแต่ไม่ชอบก็ตามตูดจัง
เออเออสี่ห้าคนเข้ามาก็มีอีหน้าเดิมๆก็เลยฟาดไปเมื่อคืนป้าถอนตะม็อกแล้วก็น้องพลอยนั่งอึ้งกันเลยโอ้ยอดถล่มทลายโอ้ต้องด่าว่ะปกติด่าไม่เป็นเรียบร้อยนั่งพับเพียบคุย
อืม แต่อย่ามาให้ด่า
เออเดี๋ยวจะต้องบอกป้าถอนต้องด่ามั่งยอดจะขึ้นแต่คุณแม่ไม่เคยด่าเลย เมื่อคืนมาเต็มๆเลยนะ
หนูก็จัดไปเหมือนกันค่ะ
มีทุกอย่างเลยเมื่อคืนน่ะมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างอ่าแฟนคลับบอกว่าสนุกดีครับพี่อุ๊บชอบเวลาพี่อุ๊บด่าแล้วมันดูตลกอ่ะมันไม่ดูดูไม่โกรธอ่ะ
อืม
ด้วยด้วยลักษณะท่าทางการการพูดกันจาเออด่าเป็นกรแปดเป็นเป็นดอกสร้อยเป็นอ่ากาบโยนีสิบเอ็ดโครงสี่สุภาพ
ด่าให้ฮา
เนี่ยนึกว่าสวยไตหาอีหน้าด้าน
<laughs> เอ๊ะ
ครับอ่ะจะกลับแล้วมีอะไรมอบให้พี่ไม่ต้องมอบมอบให้แล้ว
หมดแล้ว
ก็กอดทีหนึ่งนะรักกันรักกันยังไงก็ต้องมาหาน้องโอ้ยเสียใจ
ค่ะ
นี่กินไข่ลูกเขยวะเนี่ยหรือว่ากินลูกเขย
ไม่กิน
กินไข่หน้าแต่มั้ง
หรือว่ากินลูกเขยป้าถอนไปแล้ว
เหรอครับครับอ่ะคุณแม่ไม่อ่านหรอไม่หรอ
เออ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่เอาที่แบบ
ไม่อ่านไม่เป็นไร
อ่าครับครับก็มาเดี๋ยวจะมาอีกเพราะว่าตอนนี้อ่าผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวกางเกงนงเกงในบางตัวบางส่วนก็ไว้นี่เดี๋ยวต้องกลับมานอนก็ถือว่าไว้บ้านป้าถอน
เอาไว้ไหน นึกว่าไว้ตากไว้นากาแฟ
ป้าถอนอย่าไปดมเล่นแล้วกัน นะครับก็บอกนาแต่ นะก็บอกว่า เดี๋ยว ดูเขาเครียดอะคือฝ่ายหญิงเสนอท่านะให้ท่านอนอ้า นอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคงหน้าบ้านเยอะป้าถอน นาแต่ก็ยังเฉยเมยไม่เป็นไรเราใช้เวลานะคะแต่เขาก็เข้าใจว่าบางทีอาจจะด้วยความที่พี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเกิดดราม่าเกิดกระแส เออใช่ไหมอยู่ๆไปอยู่เถียงนาด้วยกัน แล้วนึกสภาพเลยผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกันสองคนในคืนเดือนหงายเหน็บหนาวปราศจากผู้คน
อืม โอ้
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
นี่ให้นึกภาพตามด้วยหรือเปล่า
นึกภาพแล้วก็เสียวแต่ก็คนเชียร์กันนะบอกเออเออก็ดีนะเออเป็นคู่จิ้นฉันก็รู้สึกว่าเออก็ดีฉันจะเป็นอะไรนะน้องสะใภ้ไม่ชมพู่เหรอไอ้น้องเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ น้องน้องสะใภ้
นี่ นี่พี่พี่ผัว
ค่ะ
จะเป็นจะเป็นสสอีกนะ
มโนนะช่างมโนอันนี้เป็นพี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
พี่เขย
พี่เขยโอ้มัวตัวกันงงไปหมดแล้วเอาไม่อย่าเพิ่งนั่นเลยนี่นี่คุย
นะ มาจัดลำดับญาติ
คุยกันเล่นๆเออไม่มีอะไรเดี๋ยวก็บอกโอ้เดี๋ยวก็คนก็มาด่าแหกดิฉันอีกนะครับก็จะกลับกรุงเทพแล้วก็มาล่ำลากันนะแล้วก็เจอกันอีกนะครับ
ค่ะ
รักเหมือนเดิมขอบคุณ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 นะครับอ่ามาจ้ารักกันรักกันรักกันอ่าโอเคเดี๋ยวคราวหน้าใหญ่กว่านี้ค่ะคราว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ป้าถอน
ค่ะ
หน้าอีพวกติ่งแตกทั้งหลายนะที่ว่าเล็กสร้อยเล็กมันมันมันสำรวจนะมันส่องนะบอกสร้อยเล็กเดี๋ยวอีกสองสามเดือนกูจะใหญ่ให้มึงดู
คือแบบ มารอบหน้าให้เดินเอียงเลยนะแบบหนักหนัก
เออ มึง
อืม
หนักพ่อแม่มึงเหรอเฮ้ยห่ามึงมีอย่างกูไหมทองของกูเงินของกูเฮ้ยแม่ขอโทษค่ะคุณแม่
ค่ะ
ลืมตัวต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่ไม่งามค่ะอ่ะปิดได้แล้วนางถอนฉันเหนื่อย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณอุ๊บ
อ่ะปิดเลย อ่ะอ่ะอ่ะไลฟ์สดเหรอฮะ
คลิปค่ะสวัสดีค่ะ
เหรอ อ่ะอ่ะอ่ะแล้วมันแล้วมันมีโต้ตอบเหรอคลิปของพี่เป็นคลิปอ่ะ
คลิปเหมือนกัน
อ่ะปิดเลยเหนื่อยแล้ว
อวยพรอวยพร
ค่ะ
อ่ะ